สวัสดีครับ ผมนิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับ ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดปทุมธานี แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับทำงานร่วมกับกฎบัตรไทย แล้วก็สมาคมการผังเมืองไทยครับ วันนี้เรามาที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ มาพบท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ในเรื่องของเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงของเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วมีประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างไรนะครับ ก็ร่วมกับผู้บริหารเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงท่านอื่นๆนะครับ รวมถึงผู้บริหารเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงที่จังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นการ present เขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ ให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งทางสมาคมการผังเมืองไทยและกฎบัตรไทยนะครับ ได้จัดงานประชุมวิชาการครั้งที่ เจ็ด ขึ้น โดยที่มีสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดปทุมธานีเป็นแม่งานในการจัดขึ้นนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยเราก็เชิญที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับ ท่านอรรถวิทย์สุวรรณภักดีไปเปิดงานพร้อมกับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างไปเปิดงานด้วยนะครับ ซึ่งนายกอบจเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ ที่จะทำให้จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ ผมเรียนตรงนี้สั้นๆนะครับ เขตนวัตกรรมมูลค่าสูงของเราก่อเกิดมาจากทางสมาคมการผังเมืองไทยและกฎบัตรไทยนะครับ ได้ทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ได้เล็งเห็นว่าทางประเทศไทยเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมีเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ สร้างรายได้ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้สูงนะครับ ได้เข้ามาร่วมกันเป็นเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยที่จะเป็นแกนกลางในการบริหารเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงตรงนี้นะครับ ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทย พร้อมกับทางภาคเอกชนนะครับ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้มาลงทุนในเขตนวัตกรรมมูลค่าสูง ในส่วนตรงนี้จะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ ทุกภูมิภาคนะครับ ได้ร่วมกันในการที่จะสร้างเขตนวัตกรรมมูลค่าสูง ขึ้นให้กับประเทศไทยนะครับ